สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรงนะครับ หรือมังกรนั่นเองเนาะ งูใหญ่นะครับ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครอบคลุมทั้งหมด หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาพูดรายละเอียดกันต่อว่าวันไหนถึงวันไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ปีนี้ปีจรนักษัตริย์มะเส็งหรืองูเล็กนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามา ติดตามรับฟังทั้งดวงไทยและดวงจีนผสมกันนะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้นะครับมาดูกันเลยดูดวงรายปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ ซึ่งจะจรนักษัตริย์มะเส็งหรืองูเล็ก เขางูเล็กเนี่ยไม่ใช่งูดินหรือกิ้งกืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันหมายถึงงูปกติคนจีนเรียกว่าปีงู แต่คนไทยจะชอบเรียกติดปากว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กเนี่ยครับ ก็เรียกว่ามะเส็งคืองูเล็กเนาะ แต่ตามจริงไม่ใช่นะ มันคืองูปกตินี่แหละเนาะ ทีนี้ดวงปีมะโรงในปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คนเกิดปีมะโรงว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปีนี้บ้าง และก็เรียนรู้ศาสตร์กันนิดนึงนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนวันไหนอะไรยังไงนะครับ ในราศีจักรเนี่ยผมพยายามตั้งให้มันเหมือนกับโหราศาสตร์ไทยนะครับในตำแหน่งของปีมะเส็งเนี่ยจะอยู่ในราศีพฤษภนะครับ ส่วนตำแหน่งมะโรงเนี่ยจะอยู่ในราศีเมษ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดในปีมะโรงเนี่ยก็จะอนุมานว่ามีดาวพฤหัสบดีหรือดาวไทสวยเนี่ยโคจรอยู่ใน ราศีเมษนะครับ หรือนักษัตริย์มะโรง แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนเนี่ยเกิดปีมะโรง แต่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในปีมะเส็งก็มี เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรค่อมปี หมายถึงคุณเนี่ยไปจับเอาปีนักษัตริย์ของสากล นะครับแต่ว่าตามจริงดาวไทสวยเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันเป็นดาวการเปลี่ยนศาสตร์ ซึ่งเราต้องจับดาวไม่ใช่จับปีนะครับ แต่ของเอ่อ ที่เราบันทึกลงใน ประวัติของเราหรือเอ่อ เขาเรียกว่าใบเกิดของเราอะไรประมาณนี้ครับ ที่มันเป็นนักษัตริย์เนี่ยมันจะเป็นของสากล ซึ่งเขาจะตัดปีแบบ ปีใหม่อ่ะก็จะปะเออหนึ่งมกราคมแล้วตัดปีเลยอะไรประมาณนี้คุณก็อาจจะจำคาดเคลื่อนแต่ก็ไม่เป็นไรแยกกันให้ออกนะ อ่าส่วนอันนั้นคุณก็ต้องจำของคุณไปเนาะส่วนดูดวงก็ต้องเข้าใจว่าคุณเนี่ยเกิดนักษัตริย์ตามที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ในตำแหน่งนักษัตริย์นะครับอันเนี้ยต้องเข้าใจคนละรูปแบบกันเนาะแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ดวงจีนด้วยมันเป็นดวงที่ผสมไทยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าถ้าจะให้ชัวร์คือต้องไปตั้งดวงจีนแต่บางคนอาจจะตั้งไม่เป็นเนาะก็เอาเป็นว่าคร่าวๆอย่างที่บอกไปว่าใครเกิดนักษัตริย์ไหนก็ดูแล้วกันในจุดนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเปลี่ยนศาสตร์ก่อนนิดนึงคำว่าเปลี่ยนศาสตร์เนี้ยจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพัน อ่าในในแต่ละปีแล้วกันเนาะ ปีนี้ตรงกับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ นะครับ สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ สองพันยี่สิบสี่ ก็คือเดือนที่แล้วคือเดือนธันวาคมเนาะเขาเปลี่ยนปีมะเส็งไปแล้วนะอ่าแต่ว่า บางคนบอกว่าเอาไม่ใช่สี่กุมภาหรือวันที่ยี่สิบเก้ามกราหรอ หกแปดหรออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ครับมันคนละตัวกันคืออย่างนี้ ในในทางจีนเมื่อ สามพัน ปี มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับถอยหลังไป สามพัน ปีแล้วแล้วเดินหน้ามาเรื่อยๆเนี่ย เอ่อเขาเก็บสถิติเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวานะครับเป็นวัน Winter Solstice ในทางโหราศาสตร์ตะวันตกตรงกับ Winter Solstice แต่ในทางไทยเรียกว่าวันเหมายันนะครับ อ่าสามคำสามพยางค์นะครับเหมายันไม่ใช่วันเหมายันเนาะ เหมายันนี่คือนี่คือวันที่กลางคืนกับอ่ากลางคืนยาวนานมากกว่ากลางวันในรอบปีหมายถึงว่าเป็น ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของซีกโลกเหนือคำว่าซีกโลกเหนือคือประเทศไทยทั้งหมดอยู่ในซีกโลกเหนือ อ่ามันถอยหลังลงไปก็คือมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียใช่ไหมครับอินโดนีเซียเนี่ยถูกแบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่ซีกโลกใต้คือโดนเส้นศูนย์สูตรเนี่ยแบ่งครึ่งนะครับส่วนอีกครึ่งข้างบนเนี่ยก็คือซีกโลกเหนือดังนั้นตั้งแต่อินโดนีเซีย สิงคโปร์มาเลเซียไทยแล้วก็ขึ้นไปถึง ลาวพม่าแล้วก็ จีนแล้วก็ มองโกเลียรัสเซียนะครับจนถึงขั้วโลกพวกนี้คือซีกโลกเหนือคำว่า Winter Solstice เนี่ยคือหมายถึงว่า พวกซีกโลกเหนือที่เราอยู่เนี่ย มันเบนหน้าออกจากดวงอาทิตย์นะครับมันเลยทำให้เกิดฤดูกาลที่ที่เป็นฤดูหนาวนะครับส่วนซีกโลกใต้คือออสเตรเลียแอฟริกาใต้บางประเทศแล้วก็อเมริกาใต้เนี่ยแล้วก็แอนตาร์กติกาเนี่ยพวกนี้จะเป็นซีกโลกใต้พวกนี้จะหันเข้าหาดวงอาทิตย์มันจะเป็นฤดูร้อนนะครับดังนั้นจะต่างกันนะอ่า สังเกตดูว่าออสเตรเลียตอนนี้จะเป็นฤดูร้อนแต่ว่าบ้านเราเป็นฤดูหนาวนะครับมันจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับซีกโลกใต้เนี่ยมีไม่กี่ประเทศเนาะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าวัน Winter Solstice หรือวันที่ ฤดูหนาวอันยาวนานแล้วก็กลางคืนยาวนานกว่ากลางวันมากที่สุดในรอบปี หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่ง หนึ่งฤดูกาลนะครับทีนี้ เขาบอกว่ามันเฉลิมฉลองไม่สนุกเพราะวันปีใหม่มันไปตรงกับวันนั้นน่ะ ถามว่าทำไมเอาวันปีใหม่วันวันนั้นคืออย่างนี้ครับหลักโบราณของจีนเนี่ยเขาบอกว่าฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูที่ ทุกอย่างจำศีลหมดแม้กระทั่งคนเองก็ต้องอยู่กับบ้านเออคล้ายๆกับ distancing เอ่อกักตัวอยู่ที่บ้านกันเนี่ยไม่ต่างกันเลยเพราะว่าอย่างพูดง่ายๆเหมือนคล้ายๆกับวันคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสของฝรั่งเนี่ยก็ใกล้ๆวัน Winter Solstice ก็คือยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าเนาะธันวาคมเห็นไหมห่างกันแค่ห้าวันเองดังนั้นเนี่ยสี่วันห้าวันเนี่ยคือวันที่หนาวเหน็บที่สุดในรอบปีอ่าทีนี้ พวกคริสต์มาสเนี่ยเขาจะต้องฉลองกันในบ้านจะไม่ออกมาสังสรรค์กันเท่าไหร่นะเพราะว่าหิมะแต่ก็ไม่ได้ตกทุกปีแต่หมายความว่ามันก็มีบางประเทศที่ตกทุกปีอย่างรัสเซียตกทุกปีอย่างเงี้ยแต่บางอ่า ยุโรปเนี่ยบางประเทศไม่ได้ตกทุกปีเนาะดังนั้นเนี่ยเขาจะพูดถึงอยู่ว่าอ่ะปีนี้ได้เฉลิมฉลองคริสต์มาสกับหิมะขาวโพลนเขาชอบพูดกันเนี่ยนะครับเขาอยากให้ตกวันคริสต์มาสผมก็งงเหมือนกันว่าอยากเหรอเพราะว่ามันหนาวมากเลยนะและอย่างหนึ่งคือมันเฉลิมฉลองแค่บ้านใครบ้านมันมันไม่สามารถออกมาข้างนอกได้นี่แหละก็คือที่มาของการเฉลิมฉลองปีใหม่มันไม่สนุกครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบคนจีนก็เลยบอกว่างั้นสมัยฉินหลงฮ่องเต้ในราชวงศ์ชิงน่าจะเป็นราชวงศ์สุดท้ายของจีนนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะก็บอกว่าเปลี่ยนศาสตร์แล้วกัน ไม่เอาฤดูหนาวเพราะฤดูหนาวเป็นฤดูตายฤดูตายหมายความว่าที่ผมตั้งขึ้นเองว่าเป็นฤดูตายหมายความว่ามีประชากรอดอยาก ข้าวยากหมากแพง หิมะมันลงพืชไร่นา ทุกอย่างคือเสียหายหมดทำไมเขาต้องดองกิมจิดูไหมครับประเทศเกาหลีเนี่ยก็เพราะว่าประเทศเขามีหิมะและตกหนักมากหนามากแล้วก็ ติดติดอันดับท็อป ในโลกอ่ะที่หนาวมากเนาะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยลบได้สูงสุดถึงสามสิบองศาเลยนะครับในแต่ละปีเนี่ยลบสามสิบแต่ก่อนผมเคยเห็นแค่ลบสิบเพราะผมรู้จักเกาหลีมานานมากตั้งแต่ตอนแบบ เคป๊อปยังไม่ฮิตเลยในประเทศไทยนะเออยังไม่ฮิตในประเทศไทยเลยผมรู้จักเพราะผมเนี่ยดูไอเอ่อจานดาวเทียมนะครับแล้วแล้วผมก็สนใจประเทศนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่แบบก่อนการเลย แต่พอเขาฮิตแล้วก็โอเคก็ยังฮิตต่อเนื่องมาแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แล้วนะครับไปไปสนใจจีนไปสนใจเอ่อ อย่างอื่นมากกว่านะครับทีนี้ เอ่อ เมื่อ เมื่อมันตกหนาเนี่ยมันฉลองไม่สนุกเขาเลยเลื่อนเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้วกันฤดูใบไม้ผลิก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาในแต่ละปีมันไม่เท่ากันนะเนาะ อย่างปีนี้คือยี่สิบเก้ามกราเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่เอาเป็นว่าตัดวันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นวันตรงกลางเพื่อให้ทุกอย่างมันเสถียรเช่นจะเก็บสถิติปีที่แล้วจะทำยังไงมันขึ้นไปขึ้นมามันดูยากเขาก็เลยตัดวันที่สี่กุมภาพันธ์ไปเลยนะครับทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนศาสตร์วันที่สี่กุมภาพันธ์แต่อีกศาสตร์หนึ่งก็ยังใช้โบราณคือยี่สิบเอ็ดมกอ่ายี่สิบเอ็ดธันวาคมเหมือนเดิมผมอยากจะใช้ยี่สิบเอ็ดธันวาคมมากกว่าเพราะว่า เพราะว่าผมมาเจอเขาเรียกอะไรอะ ลางไม่ใช่ ลางบอกเหตุแล้วกันเรียกว่าลางบอกเหตุที่ดี ครบทั้งสามอย่างแล้วผมอยากเกิดปีฉลูซึ่งปีฉลูเป็นปีที่ดีในปีนี้ด้วยนะครับผมเจอทั้งไก่วันที่หนึ่งผมไปไหว้อยู่ที่บนเขาอ่าเป็นพระอยู่บนเขานะครับแล้วก็ไปเจอนกยุงแล้วก็ไก่ด้วยซึ่งอยู่ใกล้ๆตัวเราเองแบบห่างหนึ่งเมตรเนี่ยผมก็ถ่ายรูปมาแล้วแบบผมถ่ายได้คนเดียวด้วยแบบ ภาพสวยมากคือหางมันยาวสุดๆแล้วมันยังไม่ร่วงบางบางตัวมันร่วงก็มีมีประมาณ สี่ห้า ตัวแต่ผมเนี่ยถ่ายได้คนเดียวเพราะพี่กับพ่อเนี่ยมาถ่ายไม่ทันเออแต่ผมจะถ่ายทันก็เลยได้แบบช็อตสวยๆเยอะเลยนะครับหางมันสวยมากแต่เสียดายไม่เจอลำแพนมันมีลำแพนอยู่แต่ถ่ายไม่ทันแต่ว่า เจอหางเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างสวยมากใกล้ๆหนึ่งเมตรเองครับใกล้ๆตัวมันแล้วอิสระด้วยนะไม่มีการขังกรงด้วยนะอืมเขาก็เขาก็ให้ถ่ายแป๊บนึงแล้วเขาก็เดินหนีนะครับเขากลัวเราอะเนาะทีนี้ ไก่เจอแล้ววันที่หนึ่งพอกลางคืนตกดึกประมาณตีหนึ่งกว่าๆน้องหมาเห่าครับ น้องหมาบ้านเราเนี่ยเห่าเอ๊ะเห่าอะไรไม่ได้สนใจตอนแรกพอมันเริ่มขู่แล้วเอ๊ะงูหรือเปล่าก็เลยไปดูลงไปดูอ่ะเจองูจริงด้วยงูเล็กงูเล็กเล็กเท่าประมาณนิ้วก้อยอะครับแต่ว่าขดๆอยู่มันหนาวมันหนาวมากวันนั้นน่ะเออแล้วก็ลงไปแบบมันไปอยู่กองไม้ตรงข้างห้องผมเองเนี่ย เออแล้วน้องหมามก็เห่าก็ลงไปดูอ่ะเจองูจริงด้วยอ่ะก็เอางูงูไปปล่อยนะครับโชคดีที่มันตัวเล็กนะแล้วก็มันก็ไม่ได้ชูคอชูอะไรด้วยก็แบบว่าเออมันนิ่งๆเพราะมันหนาวมั้งเพราะงูเป็นสัตว์เลือดเย็นไงมันก็อาจจะจำศีลเนี่ยครับเออมันก็เลยแบบอ่ะโชคดีหน่อยเอาไปปล่อยง่ายเพราะว่าแถวบริเวณบ้านมันมีแถวไกลๆไปนิดนึงอ่ะมันจะมีป่ามีอะไรโอ้โหต้องออกไปกลางคืนหนาวมากแล้วก็ แหวกหญ้าไปนี่คือกลัวงูเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็ไปเอาไปปล่อยได้อ่ะ เสร็จแล้ววันนี้ครับน้องหมาเห่าอีกแล้วอะไรเนี่ยเห่าอะไรนักหนาพอไปดูปุ๊บเจอวัวครับนี่ผมเกิดปีวัววัวมะเสงแล้วก็ไก่เนี่ยก็คืองูกับไก่เนี่ยเป็นหะกัน เขาเรียกว่า เอ่อเกื้อกูลกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีแก่กันโอ้ผมเจอกัลยาณมิตรทั้งหมดเลย คือแบบเออมันเป็นลางลางบอกเหตุที่ดีมากๆคือแปลกมากปีนี้ ผมก็เลยแบบสาธุขอให้เฮงๆรวยๆขอให้เจอกัลยาณมิตรขอให้เจอมิตรขอให้เจอคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ขอให้คนเกื้อกูลเหมือนกับสามสามนักษัตริย์เนี่ยที่เจอกันแล้วมันเกิดเกิดกันเกื้อกูลกันเนี่ยก็คือว่าขอให้ได้เลยแบบพอปีเนี้ยแย่มากปีไม่ใช่ปีที่แล้วสิปีที่แล้วปีมะโรงเนี่ยแย่มากคือแบบผมร่วมชงเนาะเพราะฉลูมันร่วมชงกับมะโรงดังนั้นเนี่ยก็เลยแบบแย่มากๆเลยโดยเฉพาะปลายปี เออเงียบสุดๆแล้วทีนี้อ่ะ ได้เจอ อะไรดีๆอย่างนี้ก็เออตั้งแต่ต้อนรับปีใหม่เลยก็ถือว่าโอเคมากๆเนาะตอนแรกผมยังไม่คิดว่าจะเจอวัวนะสุดท้ายได้เจอจริงๆคือแบบโอ้ แบบ Amazing มากๆนะครับทีนี้โอเคจบ เดี๋ยวจะว่านอกเรื่องที่เรารู้ศาสตร์ทุกอย่างมาแล้วเรามารู้ในปีนี้บ้างจรปีมะเสงธาตุไฟ มะเสงเป็นงูเดือนงูเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนงูมันจะมีเดือนนะครับเดือนเดือนมะโรงก็คือเดือนเมษา เดือนมะเสงคือพฤษภาแล้วก็เดือนมะเมียคือ มิถุนาไล่ไปเรื่อยๆเนาะทีนี้ มะเสงเนี่ยเป็นธาตุไฟคือปี เป็นเดือนไฟและปีไฟนะครับปีมันเลยเป็นไฟด้วยตามเดือนเนาะดาวพฤหัสบดีท้ายส่วนมาทับก็เลยเรียกว่าปีมะเสงพอปีมะเสงก็เป็นธาตุไฟดังนั้นเป็นสีแดงตัวอย่างเป็นสีแดงเป็นธาตุไฟสีเขียวจรธาตุไม้มันจะมีสิบสองปีมันจะเปลี่ยนธาตุหนึ่งธาตุก็คือน้ำไม้ไฟดินทองมันจะสลับกันไปนะครับห้าธาตุแต่ปีนี้จรมาเป็นธาตุเขียวก็คือสีเขียวเนี่ยก็คือธาตุไม้ไม้สมไฟทำให้เกิดไฟไฟโชติช่วงชัชวาลปกติฮวงจุ้ยมันจะถือว่าเป็นธาตุที่ดีมากเขียวแดงคริสต์มาสเนี่ยแต่ว่า แล้วมันเป็นสีที่ดีสำหรับผมด้วยแต่เสียดายอย่างหนึ่งคือปีนี้ไฟให้โทษผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะซินแสเขาบอกมาว่าปีนี้ไฟให้โทษดังนั้นเราต้องไปแก้ดวงด้วยการ grounding คือผมไม่ต้องบอกว่าให้คุณไปแก้ดวงด้วยการปัดเคราะห์ เข้าวัดอะไรใดๆนะครับเพราะอันนั้นเสียตังค์เนาะคือไปไหว้เฉยๆได้ไม่ขัดศรัทธาใครอยากไปไปเลยแต่หมายความว่ามันจะได้ธาตุไฟมาจะจะจะซวยได้ผมก็ไปไหว้นะแต่ผมก็เอาเท้าไปเหยียบดินเรียบร้อยแล้ววิธีการแก้โดยไม่เสียตังค์เลยก็คือการเหยียบดินแต่บางคนอาจจะบอกว่ามันสกปรกมันจะมีเชื้อโรคหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะถ้าใครที่กลัวก็ไปเหยียบหาดทรายตามทะเลแต่คุณต้องเหยียบอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับในแต่ละครั้งและต้องไปเหยียบบ่อยๆด้วยเพื่อจะเอาไฟเนี่ยถ่ายเทออกจากตัวคืออย่างนี้ครับ ใครที่มีมีมีแผลที่เท้าอย่าไปเหยียบนะเพราะไม่งั้นคุณจะติดเชื้อติดเชื้อโรคได้นะครับเอาเป็นว่าแก้วิธีอื่นเอาแต่ใครที่ เหยียบได้เหยียบไปนะครับใครเหยียบหญ้าก็ยังดีแต่หญ้าเนี่ยเป็นสีเขียวอาจจะเพิ่มพลังธาตุไฟหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะไอ้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหยียบดินดีที่สุดนะครับโดยไม่ต้องเสียตังค์และก็ถ่ายเทพลังงานร้ายออกจากตัวได้ด้วยผมไปเหยียบแค่เคล็ดแก้เคล็ดมาเฉยๆเพราะว่าผมไม่ได้ผมรู้สึกว่าผมจะให้ธาตุไฟให้คุณแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ดีด้วยผมก็เลยไม่ได้ชงไม่ได้อะไรก็เลยแบบเออก็เลยเหยียบดินแค่เป็นพิธีก็พอนะครับก็สักประมาณหนึ่งนาทีประมาณเนี้ย ทีนี้ คือไปไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็กลับมาแล้วก็เหยียบดินอะไรเงี้ยทีนี้ วิธีการของเขาอะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์นะเป็นวิทยาศาสตร์เพราะว่าเราสังเกตดูว่าไฟเนี่ยเผาผลาญทุกสรรพสิ่งกลายเป็นขี้เถ้าขี้เถ้าเนี้ยสะสมกันไปเรื่อยๆจะเป็นดินถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไฟมันลดทอนดินมันลดอำนาจของ อ่าไฟไม่ใช่ขอโทษครับดินมัน ลดอำนาจของไฟลงดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไปเหยียบพื้นธาตุดินเนี่ยจะทำให้เราอ่ะถูกดูดพลังดินเนี่ยมีพลังมีพลังในการดูดซึมซึมซับคือพวกธาตุทั้งหลายเนี่ยมันจะมีการซึมซับธาตุได้นะครับแล้วก็ดูดพลังงานร้ายๆออกจากตัวได้แล้วก็เสริมพลังงานดีๆให้กับเราได้ด้วยก็คือแรงสั่นสะเทือนใต้โลกพวกนี้ครับมันจะมีพวก grounding เขาเรียก grounding เนาะดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายเทพลังงานธาตุไฟในดวงชะตา ก็สังเกตดูว่าเราเอาขี้เถ้าเนี่ยไปกลบไฟเพื่อให้ control ไฟได้ถูกไหมครับอย่างเช่นหมูปิ้งเราปิ้งไปแล้วมันจะไหม้อ่ะหมูกระทะมันจะไหม้ กระทะแล้วเนี่ยอ่ะรีบเอาขี้เถ้าที่มันมอดเนี่ยมาดับเอามากลบเพื่อให้มันแบบเบาลงเรา control ไฟเตาอั้งโล่ไม่ได้เนาะเราก็ต้องใช้วิธีนี้อะไรเงี้ยครับเนี่ยเขาเรียกว่า ดินมันควบคุมไฟนะครับในทางฮวงจุ้ยเรียกว่าดินควบคุมไฟหรือพิฆาตอ่าไม่ใช่ไม่ใช่พิฆาตขออภัยคือเขาเรียกว่าอะไรซึมซับธาตุ ธาตุไฟเนี่ยแผ่เทพลังงานออกมานะครับเขาเรียกว่าธาตุถ่ายธาตุถ่ายเทเนาะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงต้องขออภัย ธาตุดินเนี่ยมันถ่ายเทพลังงานธาตุไฟออกมาเลยทำให้อ่ะก็ธาตุไฟในตัวเราก็จะน้อยลงเนาะทีนี้เรามาดูไทยนิดนึงไทยเนี่ย จุดกำเนิดอยู่ในข้างหน้าอ่าอยู่อยู่หมายถึงว่าดาวท้ายส่วยอยู่ข้างหน้าของจุดกำเนิดก็หมายถึงจะดีเรื่องการเงินคนมะโรงเริ่มออกจากการร่วมชงอะไรใดๆมะโรงเนี่ยชงตัวเองด้วยนะปีที่แล้วเนี่ยมีนักกษัตริย์ที่ชงตัวเองด้วยคือหนึ่งในนั้นคือปีมะโรงดังนั้นจำไว้เลยว่า ปีคุณเกิดปีมะโรงเมื่อมะโรงมาเมื่อไหร่นะเตรียมตัวชงตัวเองนะครับเพราะผมเองก็ชงอ่าด้วยหลักลัคนาไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ดีถีนะแต่เป็นลัคนานะครับก็ก็ซวยเยอะมากนะครับในปีมะโรงนี้ทีนี้หมายถึงปีที่แล้วนะทีนี้ปีมะเส็งมาปุ๊บเนี่ยการเงินจะเริ่มดีนะครับจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวไปในทางที่ดี เพราะว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กก็เป็นประเภทเดียวกันนะเนาะดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ทำลายกันนะครับก็ถือว่ายินดีด้วยเรื่องของโหราศาสตร์ไทยว่า ปีมะเส็งนี้คุณจะเริ่มมีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินมีอะไรเข้ามาแต่ระวังค่าใช้จ่ายนะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่เห็นบอกเหมือนกับอาจารย์ว่าเลยอ่ะก็เพราะคุณเนี่ยใช้จ่ายเก่งไงดังนั้นเนี่ยระวังจัดสรรด้านการเงินดีๆ Money Management ดีๆครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ